สวัสดีค่ะปีโป้นะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษของปีโป้เลยค่ะ คือโป้ได้มากับบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้มารถร่วม test รถคันนี้เลยค่ะ NissanPulsar นะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะเราจะไปกันถึงบ้านเพค่ะจังหวัดระยองหรือเกาะเสม็ดนั่นเองนะคะ เอว่าแต่กับคอนเซปต์ NissanPulsar ก็คือกล้าที่จะเติมสไตล์ให้กับชีวิตสไตล์ของ NissanPulsar จะเป็นยังไง เราตามไป test รถคันนี้กันดีกว่าค่ะ
แพ็คกระเป๋าไปกับ NissanPulsar กล้าที่จะเติมสไตล์ให้ชีวิต ทริปนี้ NissanPulsar จะพาเราออกจากกรุงเทพถึงเกาะเสม็ดด้วยระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตร เรามาทดสอบสมรรถภาพของเจ้า NissanPulsar กันเลยดีกว่า
In my dreams, I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
NissanPulsar เป็นรถพรีเมียมสปอร์ตแฮนด์แบ็กใหม่ 5 ประตู แตกต่างอย่างมีสไตล์ ด้วยดีไซน์เส้นลายที่สะท้อนความโฉบเฉี่ยวรอบคัน หรูหราเหนือระดับกับหลังคาซันรูฟทะยานปราดเปรียว ด้วยพลังจากเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำในเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร และ 1.8 ลิตร
I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be
เท่โดดเด่น สะกดทุกสายตา ให้ความรู้สึกสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็น ภายในให้ความกว้างขวางสบาย การขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า และระบบเกียร์ออโต้แบบ CVT พร้อมเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำแบบนิสสัน
Flower in your hair.
Golden breezes through the trees move so pretty. You're all I see as the world keeps spinning round.
และเราก็มาถึงภายในงาน NissanPulsar แล้ว เรามารับชมบรรยากาศภายในงานของค่ำคืนนี้กันเลย
Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have Stayed. Lucky to be coming home someday.
They don't know
They don't know how long it takes waiting for a love like this.
Every time
Every time we say goodbye, I wish we had
หลังจากที่ผ่านค่ำคืนที่แสนสนุกมาแล้ว วันนี้เราจะมาพักผ่อนกันที่เกาะกุดี เพื่อดำน้ำดูปลาสวยๆงามๆใต้ท้องทะเล
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
รถ NissanPulsar นะคะ ในคอนเซปต์ที่ว่ากล้าที่จะเติมสไตล์ให้กับชีวิต เป็นยังไงคะ โดนใจหรือว่าตรงใจกับสไตล์ของใครๆหลาย ๆ คนหรือเปล่าล่ะคะ ถ้าตรงใจก็ลองแวะเข้าไปชมและสอบถามได้ที่ศูนย์นิสสันทั่วประเทศไทยเลยนะคะ และคราวหน้าถ้านิสสันมีรถดีๆ เอามาให้เราลอง test รับรองค่ะว่าพี่โป้จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศและสมรรถนะของรถยนต์มารายงานเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ
Across the sea.
จบลงแล้วกับทริปของ NissanPulsar น่าอิจฉาพี่โป้งจริงเลยนะคะ ได้มีโอกาสไปทดสอบรถ NissanPulsar ถึงเกาะเสม็ดในครั้งนี้ และรับรองว่ารอบหน้าดิฉันไม่ขอพลาดอย่างแน่นอนค่ะ
Have been lucky to be coming home again.